สวัสดีค่ะ พี่ๆแฟนเพจฟอร์ดป้ายแดงโปรแรง by ออนนะคะ วันนี้ออนจะพามาชมรถแต่งหล่อเตรียมส่งมอบนะคะ คันที่อยู่ข้างๆออนนี้เป็นรุ่น XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 889,000 บาทค่ะ คันนี้แต่งตามโปรนะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ 39,000 บาทนะคะ เดี๋ยวออนจะพามาชมว่าคันนี้แต่งเสริมหล่อตรงไหนกันบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ข้างหน้าค่ะ เริ่มจากฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหน้านะคะ ออนจะมีสกู๊ปฟิตให้กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเข้ากับตัวรถ แต่มีขีดสีแดงทำให้เด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวแรดก็จะเป็นสีแดงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หล่อบึกบึนเลยค่ะ ส่วนกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์ V6 ค่ะ ตัวหนังสือ Ford FORD สีดำตัดกับ แดงขีดแดงตัดให้เข้ากับตัวสกู๊ปฟิตเลยค่ะ ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED C Cam นะคะ ออนครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกสังเกตจากรุ่น XLT นะคะ ตัวครอบไฟตัดหมอกจะเป็นโครเมียมค่ะ กันชนหน้านะคะกับแก้มหน้านะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีดำค่ะ แล้วเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างเริ่มจากซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อจะเป็นซุ้มล้อสีดำด้านหมดเงิน 6 นิ้ว ล้อแม็กตามโปรเลยค่ะ ขอบ 16 ลาย Oasis นะคะ ขีดแดง ส่วนยางจะเป็นยาง Monster AT3 ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70 R16 ค่ะ แก้มข้างค่ะ แก้มข้างจะเป็นสัญลักษณ์เทอร์โบ สีดำด้านตัดกับโครเมียมนะคะ ตรงนี้ค่ะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร ส่วนกระจกข้างสำหรับรุ่น XLT ค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ถ้ารถสีดำก็จะเป็นสีดำมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาให้นะคะ ข้างบนค่ะ ข้างบนราวหลังคาค่ะ ออนติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านมีคิ้วกันศาสตร์เพิ่มเติมให้ด้วย ส่วนด้านข้างนะคะสำหรับตรงที่จับนะคะ เปิดประตู 4 ด้านซ้ายขวา ออนจะติดเบ้ารองมือจับให้กับลูกค้าด้วย สติกเกอร์ออนมีให้ลูกค้าเลือกได้มากกว่า 30 กว่าแบบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ ลายสาดโคน บันไดข้างมาจากโรงงานค่ะ เป็นสีดำด้านเป็นมีช่องระบาย น้ำกันลื่นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ มาดูที่ฝากระบะท้ายค่ะ ฝากระบะท้ายไฟค่ะ เป็นไฟ LED นะคะ ไฟท้าย LED ออนมีครอบไฟท้ายสีดำด้านให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ส่วนฝากระบะนี้ตรงนี้นะคะ จะมีไฟเบรกท้ายให้ด้วยค่ะสำหรับรุ่น Next Gen โลโก้ Ford โนนขึ้นมาที่สำคัญมีกล้องหลังตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ออนเพิ่มเติมเป็นกาบ ครอบฝากระบะท้ายดำด้านให้กับลูกค้า ตัวหนังสือ Ford FORD ค่ะ ตัดกับสีแดง ให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ มีปั๊มแรงเจอร์ไปกับตัวฝากระบะท้ายค่ะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟส่องป้ายทะเบียนซ้ายขวาให้ด้วยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ XLT เกียร์ธรรมดา ราคาตัวรถอยู่ที่ 889,000 บาท คันนี้แต่งตามโปรไปเลยค่ะ 39,000 บาท ออกรถเริ่มต้นหากคุณลูกค้าสนใจ สามารถทักแชททัก inbox หาออนได้ที่เพจฟอร์ดฟอร์ดป้ายแดงโปรแรง by ออนนะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่ 099-324-5516 ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจฟอร์ดฟอร์ดป้ายแดงโปรแรง by ออนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ